สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คณะผู้บริหาร คณะผู้ประกอบการจวดจนถึงเพื่อนๆ รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตา และระวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลตามสัญญานะคะ ก็วันนี้มาพบกับรันนะคะ ในวันจันทร์ที่เก้านะคะ วันจันทร์ที่เก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอ่าดีๆวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดคดีกรรม คดีหนึ่งที่จะเป็นการปิดจบคดีนะคะ เป็นการปิดจบคดี ซึ่งคดีนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับกรณีนี้ก็เวลาสิ้นสุดก็จะเป็นเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะเป็นการตัดสินพิจารณาคดีกรรมนะคะ เท่านั้น อันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบสำหรับคดีกรรมคดีใหญ่ที่คณะผู้ใหญ่หลายๆท่านให้การเพ่งเล็งจับตาดูว่าจะเกิดอะไรอย่างไรต่อไปนะคะ ก็ ก็ตามนั้นนะคะ ตามนั้น สิ่งใดๆเกิดขึ้นแล้วนั่นคือคำว่าดีนะคะ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณรันอยากแจ้งเพื่อทราบนะคะ ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกๆคนทุกๆคณะท่าน นั้นล้วนเกิดจากวิบากกรรมที่เราทำนะคะ ที่เราทำที่ตนทำไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ครั้งปุเรนชาติจนมาถึงณชาติปัจจุบันนะคะ สิ่งสำคัญคือจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจว่าโอเคไอเคยทำนะเรื่องนี้ ความบังเอิญมันไม่ได้มีอยู่บนโลกใบนี้นะ การที่เราได้เจอใครสักคนนั้นเกิดจากผลของกรรมนะ จะกรรมดีหรือกรรมชั่วนั่นก็คือกรรมนะ กรรมดีก็มาเป็นสิ่งดีๆให้กันนะ แต่ถ้ากรรมชั่วก็มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรให้กันและกันสนองเวรสนองกรรมซึ่งกันและกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายตามสัญญาแห่งกรรมชั่วที่ท่านทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีกำหนดและระยะเวลาในการทำสัญญากรรม เมื่อเสร็จสิ้นสัญญา ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็จะแยกกันนะคะ เพราะทุกอย่างมีคำว่าช่วงเวลา ในการทำสัญญากรรม คำว่าสัญญาคือ การจำได้หมายรู้ในสิ่งที่ตนทำ ไม่ใช่ตัวเราหรอกที่จำได้ นะ เราจะมีเทวดาประจำกายสังขารเจ้าเกณฑ์ชะตา ที่คอยประกบอยู่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ หรือทางโลกที่เรียกว่าพระพี่เลี้ยง ที่คอยมาประคองดวงจิตดวงวิญญาณและกายสังขารอยู่ คุณรันเคยได้ยินคนโบราณนะคะต่างจังหวัด เขามักจะใช้คำพูดว่าเด็กเล็กๆอ่ะเวลาที่เกิดมาจะมีแม่ซื้อแม่สื่อแม่ซื้อ ที่คอยดูแลเด็ก เวลาที่เด็ก เกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาจะมาคอยรองรับไว้นะคะ ตรงนั้นเนี่ยสำหรับคุณรันเรียกเทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตาที่เขามาประคองหรือพระพี่เลี้ยงที่มาคอยดูแลเราตอนที่เราเนี่ยดวงจิตดวงวิญญาณเราเนี่ยมาสถิตมาประสิทธิที่โลกมนุษย์ในร่างของมนุษย์นะคะในร่างของมนุษย์ ซึ่ง เมื่อเป็นมนุษย์ เทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตา ท่านจะสามารถที่จะยื่นมือมาประคองมาช่วยเหลือ นะคะมาช่วยเหลือเหมือนเหมือนเด็กๆเนี่ยคือเด็กๆทำไมถึงสื่อสารได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขามาประคองร่างสังขารได้ ตรงนี้รันจะแจ้งรายละเอียดเพื่อให้ทราบโดยชัดเจนนะคะว่าเพื่อนๆเคยได้ยินไหมว่า เวลาที่เด็กเล็กๆเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแบบว่า คุณรันเคยทดลองทดสอบตอนเป็นเด็กๆตกลงมาจากชั้นสอง อันนี้เป็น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 หลานของคุณรันนะคะ ทีนี้เนี่ย เขา เอ่อ ตกลงมาจากชั้นสองแล้วเขาไม่เป็นอะไรเลย ตรงเนี้ยตอนนั้นก็เรียกว่าปาฏิหาริย์นะ แต่จริงๆแล้วจะมีแม่ซื้อ แม่สื่อ หรือเทวดาประจำกายสังขารที่เขาประคองร่างไม่ให้เป็นอะไรเพราะตอนนั้นเด็กเล็กๆนั้นไม่ได้ทำผิดศีลห้าเลย นะคะไม่ได้ทำผิดศีลห้าเลยเขามีศีลกำกับเขาก็เลยจะสามารถที่จะ มีพลังงานเชื่อมโยงกับเทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตาเขาได้นะคะก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือการที่ถูกรองรับ support นะคะจากพระพี่เลี้ยงตรงนี้นะคะทีนี้เมื่อโตขึ้นมานะเมื่ออายุเริ่มเยอะขึ้นเกิดการกระทำผิดศีลศีลห้านะคะ เขาก็ พลังงานตรงเนี้ยพระพี่เลี้ยงก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยอะไรได้เพราะว่าคนคนนั้นศีลไม่ครบเมื่อศีลไม่ครบเนี่ยคลื่นสัญญาณความถี่ของการเป็นมนุษย์ของท่านหายไปนะคะทีนี้เนี่ยเกิดความผิดพลาดคือเทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตาไม่สามารถที่จะยื่นมือมาช่วยท่านได้ทั้งๆที่ท่านน่ะพยายามที่จะช่วยแต่ช่วยไม่ได้เพราะว่าศีลของคุณไม่ครบ พอท่านยื่นมือไปช่วยเหลือ คลื่นสัญญาณความถี่มันไม่เสถียรน่ะ อ่า no มันก็จะเกิดการมันจะเกิดช่องว่างขาดตก บกพร่องคุณก็จะรับสัญญาณจากพระพี่เลี้ยงไม่ได้นะคะรับไม่ได้ เท่านั้นเองนะ มันไม่เกี่ยวกับว่าเด็กอะไรยังไงหรอกมันเกี่ยวกับแค่ว่าศีลคุณไม่ครบนะคะแต่ณเมื่อ โตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ทุกท่านเลย เกือบจะทุกท่านหลายๆท่านนะคะที่ ศีลไม่ครบ นะคะศีลไม่ครบศีลห้ามาตรฐานการเป็นมนุษย์ไม่ครบตรงนี้คุณลัน ขออนุญาตพูดความจริง ตรงๆนะคะตรงๆบุคคลบนโลกมนุษย์เนี่ย มักจะมีความเข้าใจผิด เข้าใจผิด มโนจิต มโนวิญญาณมโนสังขารว่า ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยศีลครบ ศีลครบ คุณลันมักจะใช้คำพูดที่ว่าศีลห้ามโนจิตว่าท่านนั้นเป็นมนุษย์นะคะแต่จริงๆแล้วท่านไม่ใช่ เมื่อท่านไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจน เราสามารถที่จะโกหกคนอื่นได้นะคะ โกหกคนรอบข้างได้ สร้างภาพได้ แต่เราไม่สามารถโกหกตัวเราเองได้ นะคะ ไม่สามารถที่จะโกหกเทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตาของเราได้ ไม่สามารถที่จะโกหกพระพี่เลี้ยงได้นะคะ ไม่สามารถที่จะโกหกเบื้องบนได้เพราะทุกๆการตัดสินทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นใช้คำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมเท่านั้นเลยนะคะอืมประมาณนั้น ก็ตรงนี้คุณรันขอฝากให้คิดนิดนึงนะคะกับคำว่าศีลห้ามาตรฐานการเป็นมนุษย์หากท่านมีท่านจะสามารถสื่อสารกับพระพี่เลี้ยงได้นะคะเทวดาประจำกายสังขารและเจ้าเกณฑ์ชะตานะคะเวลาที่ท่านปฏิบัติดีประพฤติดีประพฤติชอบท่านจะสามารถที่จะ ได้รับผลบุญในสิ่งที่ท่านกระทำในสิ่งดีๆแต่ละครั้งแต่ละสิ่งอย่างตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะก็คลิปนี้ขอจบการ แจ้งเพื่อทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ